เอาล่ะนะครับกลับมากับแบบผี มาถึงละ มีกล่อง มีอะไรไหมวะไม่มี โอ้ยแม่งกล่องมีแต่กระดาษ ช่วยอะไรได้เนี่ย เอาไปประตูด่วน มีกล่องเงี้ย เช็คเช็คเช็ค สมุด บุก เปิดสิ ไปรีบออกไปสักอย่างอ่ะเดินไปดูข้างหน้าดีกว่า แม่งเหมือนหลอนได้ไม่รู้ โอเคไป ไอ้ยี่ NPC จับหมดเลย ต้องมีใครทำอะไรบ้าๆแน่ โกเลมก็โดนเหรอ ทำเป็นเล่นนะเฮ้ยเหี้ยไอสัตว์เว้ย อย่าเข้ามามึงใครมึงใครเนี่ย โอ้ยเหี้ย มึงใคร ไอ้เหี้ยใครวะไอ้เหี้ย เปิดเปิดเปิด เหี้ย ใครวะ โอ้โหเพิ่งมาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้ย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 ชิบชิบ โอ้โหโอ้ย ไม่ปิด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 แล้วจะเปิดทำไมเรา มาหนีหนีหนีดู เอาเปิดประตูไม่ได้เหรอเอาเสร็จกู เดินเดินลงมาได้ละ ดูฉันข้างล่างสิ ต้องมีอะไรให้เราใช้ได้เนี่ย นี่ไง โอ้โหมีกล่องด้วย ดาบ เอาละในเวลาไฟกับผีได้ไอ้เหี้ย เอาละมึงจะบวกกับแม่งเลยไอ้เหี้ย กูจะไปสู้กับมัน มึงเจอแน่ไอ้สัตว์ ไป มึงเสร็จกูแน่เดี๋ยวกูจะมาช่วยพวกมึง ไม่ต้องห่วง เอาถึงแล้ว เอาละ นี่ อ้าว ต้องลุกก่อนนะมันจะเปิดประตูได้เปิดได้ไหม ไม่ออกมาซัดแม่งก่อนเลยสัตว์เอามามาสิ เหี้ยอะไร ไอ้เหี้ยมันตีทีเดียวกูตายอ่ะมีดาบด้วยมึงเกรงใจดาบกูด้วย มาเถอะไม่ได้ ไอ้เหี้ยมันอึดจังวะ กูตีมึงไม่ตายทีเนี่ย ไปกินเอาไปกินตายตายมึงตายมึง กูตายแก โอ้ยเหี้ยมึงมาดักจุดเกิดกู ซัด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 ตายมึงตายเอาสิรีบกูล่อริมกำแพงกับประตูเนี่ยเสร็จแน่ไอ้สัตว์ จะได้รู้ว่ากูเป็นใคร โอ้ยเหี้ย เอามันไปไหนแล้ววะ เหี้ยนี่กูเล่นเกมผีอะไรของมันวะ เอาไอ้เหี้ยมาไอ้สัตว์มาเถอะจะเก๋าไอ้เหี้ย มา โกงตัวสู้ ไอ้เหี้ยมันตีทะลุโลกกู โอ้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 แม่งอืดชิบหายเฮ้ยมาแล้วเอาสิไอ้สัตว์มา แม่งตบกูทีเดียวตาย ไอ้เหี้ยเอาดิเอาดิ